เวลาเราพูดถึงคำว่าผู้นำเนี่ย ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรครับ คนที่เก่งมากๆ คนที่ทำผลงานได้แบบสุดยอด แต่เคยคิดไหมครับว่า ถ้าชัยชนะที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่เรื่องพวกนั้นเลยล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าไอ้คำว่าชัยชนะของผู้นำที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ มีประโยคนึงที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เขาบอกว่าชัยชนะเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากคนเก่งที่สุดนะ แต่มันเริ่มจากคนที่ไม่ทำลายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองชนะ โอ้โห พอได้ฟังแบบนี้แล้วมันมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยใช่ไหมครับ คือมันเปลี่ยนโจทย์จากแค่ว่าใครเก่งสุด ไปเป็นคำถามที่ลึกกว่านั้น คือ เราชนะด้วยวิธีแบบไหน ซึ่งตรงนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด และพอเราพูดถึงเรื่องวิธีการนี่แหละครับ มันก็พาเราไปเจอกับสถานการณ์หนึ่งที่ ผมว่าผู้นำทุกคนต้องเคยเจอแน่ ๆ เป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลย การตัดสินใจที่ว่าก็คือการเลือกระหว่างคนสองประเภทครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ด้านหนึ่งคือ คนเก่งเลย โอ้โห คนนี้ผลงานมาเต็มทำอะไรก็สำเร็จไปหมด ได้ผลลัพธ์แบบทันทีทันใจ แต่อีกด้านหนึ่ง คือคนดีครับ คนที่อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่า แต่เป็นคนที่สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับทีมได้ในระยะยาว อืม เป็นทางเลือกที่น่าคิดมากๆเลยนะว่า เราจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน นี่คือทางแยกสำคัญของคนที่เป็นผู้นำเลยล่ะครับ แน่นอน เอาเข้าจริง ๆ หลาย ๆ องค์กรก็เลือกคนเก่งก่อนเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม ทำไมเราถึงมักจะเลือกแบบนั้น อะไรคือเสน่ห์ของชัยชนะที่มันรวดเร็ว ที่ทำให้เราอาจจะเผลอมองข้ามอะไรบางอย่างไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือเหตุผลมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมามาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าคนเก่งเนี่ยมักจะมาพร้อมกับผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ เห็นกันจะๆเลย หนึ่งเลยก็คือผลลัพธ์มันมาเร็วมาก สอง. ตัวเลขต่างๆ ที่ออกมามันก็จะดูสวยหรู และ สาม. เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็สำเร็จตามนั้นเป๊ะๆ คือมองเผินๆ ตอนแรกเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ก็เร็ว ตัวเลขก็สวยงาม ทุกอย่างมันดู perfect ไปหมดใช่ไหมครับ แต่แต่ตรงนี้ล่ะครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เป็นจุดที่ผู้นำที่มองการไกล จะหยุดคิด แล้วถามคำถามขึ้นมาแค่ข้อเดียว ซึ่งคำถามข้อนี้ล่ะครับ ที่จะเปลี่ยนมุมมองทุกอย่างไปเลย คำถามนั้นก็คือ แล้วผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีไหน เห็นไหมครับ แค่คำถามนี้คำถามเดียวมันเปลี่ยนเกมไปหมดเลยนะ มันไม่ได้ถามแล้วว่าเราชนะหรือเปล่า แต่มันกำลังถามว่าชัยชนะที่เราได้มาเนี่ย เราคู่ควรกับมันจริง ๆ หรือ นี่แหละครับ คือคำถามเชิงจริยธรรมที่แท้จริง และไอ้คำถามเมื่อกี้นี่แหละครับ ที่มันจะพาเราไปสู่ทางแยก เป็นสองเส้นทางที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย ซึ่งแน่นอนว่าปลายทางของสองเส้นทางนี้ มรดกที่ทิ้งไว้ มันก็จะต่างกันแบบลิบลับเลยครับ เรามาลองดูความแตกต่างของสองเส้นทางนี้กันนะครับ ทางแรกเลยคือเส้นทางของความเก่งที่ขาดจริยธรรม รากฐานของเส้นทางนี้มันมาจากอะไร มันมาจากความกลัว มาจากแรงกดดัน และผลกระทบระยะยาวล่ะ สุดท้ายมันก็อาจจะทิ้งไว้แค่มรดกที่สร้างขึ้นมาบนการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนอื่น ทีนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ เส้นทางของความดี พร้อมกับความสามารถ รากฐานของมันคือความไว้วางใจ คือความเป็นมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และเป็นความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจกับมันได้อย่างเต็มที่จริง ๆ และนี่คือคือหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้กำลังเลือกแค่คนทำงานหนึ่งคนนะ แต่เรากำลังเลือกวัฒนธรรมของทั้งองค์กร คือต้องเข้าใจว่าทุกครั้งที่ผู้นำตัดสินใจเลือกใครสักคนเข้ามาทำงานเนี่ย มันเหมือนกับการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า นี่คือสิ่งที่เราให้ค่า และท้ายที่สุดสิ่งนั้นมันก็จะกลายเป็นมาตรฐานขององค์กรไปโดยปริยาย พอเราเริ่มมองทะลุผลลัพธ์แค่ในระยะสั้น ๆ ได้ แล้วก็เข้าใจว่าทุกการตัดสินใจของเรา มันคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ตอนนั้นล่ะครับ นิยามของคำว่าชัยชนะที่แท้จริง มันก็จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษอีกต่อไปแล้ว แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ผู้นำที่เติบโตแล้วจริง ๆ เนี่ย เขาจะไม่ถามแค่ว่าใครจะพาเราชนะได้เร็วที่สุด แต่เขาจะหันกลับมาถามคำถามนี้กับตัวเองครับว่า ไอ้ชัยชนะที่เราได้มาเนี่ย เราสามารถเล่าเรื่องของมันได้อย่างภาคภูมิใจหรือเปล่า แม้กระทั่งในวันที่ไม่มีใครมาคอยปรบมือให้เรา โอ้โห เนี่ยแหละครับ บททดสอบที่แท้จริงของการเป็นผู้นำเลย มันไม่ได้วัดกันที่เสียงชื่นชมจากข้างนอก แต่มันวัดกันที่ว่าเราซื่อตรงกับคุณค่าข้างในใจของเราเองแค่ไหน เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วชัยชนะที่เราควรจะตามหา มันก็คือสิ่งนี้แหละครับ ชัยชนะเชิงจริยธรรม พูดง่ายๆก็คือ มันคือความสำเร็จที่ทำให้เรายังสามารถมองตัวเองในกระจก แล้วก็ยังเคารพตัวเองได้ในระยะยาว ไม่ใช่ชัยชนะแบบฉาบฉวย ที่ต้องแลกมากับความรู้สึกผิดในใจ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะสรุปได้ด้วยประโยคสุดท้ายนี้ที่อยากจะฝากไว้ครับ ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ถูกจดจำจากความสำเร็จที่เร็วที่สุด แต่จะถูกจดจำจากความสำเร็จที่ไม่ทำร้ายใครเลยระหว่างทาง นี่อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับภาวะผู้นำที่น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วชัยชนะแบบไหนกันแน่ ที่เราอยากจะสร้างมันขึ้นมา